นะ
ส่งไปไหนก็ช่างเถอะไปไหนก็ว่ากันไป
มีแค่นี้นะแม่ครัวไม่ต้องไปส่งไปเยอะ
อ๋อไม่ส่งไม่ส่งอัดลงเฉย
มีแค่นี้นะแม่
มีแค่นี้นะแม่ครัวเรา
พอดีเดินพาน้องมาอาบน้ำ
เหรอเอาโอเคจ้ะมาทานข้าว
พาน้องเอ็นแล้วก็มาเจอพญานาค ไม่รู้ว่าวัดนี้มีพญานาคด้วย
เหรอ
ถ้าไม่เดินมาก็ไม่รู้
เหรอ ดาวน้องเพชรบ้านแพงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอ้ยไม่รู้จะ
แล้วก็นั่งรอน้อง
น้องอยู่ไหนล่ะน้อง
น้องอยู่ในห้องน้
น้องอุ้งอิงหรือเปล่าถ้าน้องอุ้งอิงมากินข้าวกับแม่หน่อยนะค่อยไปรำ
<laughs>
อันนี้อุ้งอิงไปเซอร์ไพรส์อาจารย์แล้วตะกี้นี่เซอร์ไพรส์
เอ อเอออุ้งอิงนี่
เออ
นี่โอ้โหน่ากินมากเลย เดี๋ยวรอน้องมากินข้าวด้วย
ไม่อยากกินข้าวกล่องก็ไปกินนี่
สวัสดีครับ ได้ครับ กินนี่แหละ
ไม่อยากกินข้าวกล่องกับเขานะมากินกับนี่ก็ได้
เนี่ยเดี๋ยวกินนี่แหละเดี๋ยวรอน้องก่อน
ท่านผู้หญิง
นี่น่ากินมากนะฮะ
ท่านผู้หญิงราดข้าวนะ
จัดการนี่
นี่
พอดี
มาที่ไงผู้จัดการ
เวลาเขาจะจ่ายการเข้าเงินสดหรือเอาเงินโอน
ได้หมดครับ
เอาเงินโอน
มืออื่นเสาจะโทรหาข่อยเรื่องเงิน300,000
ไม่ใครไม่รู้โทรซ้อนหรือว่า
นี่ล่ะ
อ๋อ
เจ๊นี่แหละ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้แหละจำไว้นะ
ข่อยบอ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เก๊คิงนะคะ เก๊คิง
อ๋อสวัสดีครับ
ถ้าไม่เจอคนนี้ก็ไม่
ได้หมด
ถ้าเอาเงินโอนจะไม่ไปเอาเงินสดมาไว้ แต่ว่าพรุ่งนี้
โทรถามซ้อด้วยฮะ
ซ้อใดล่ะ
ไหนมา
ซ้อซ้อนุช
บอก
ผู้ใส่ละโนดเนิร์ดกับบ้งจักเบอร์ไปดิ
บอกบอกมาดีกว่า
บอกซ้อเจ้าละโทรหาข่อยลูกกันอยากได้เงิน
นี่แหละคนจ่ายเงินอยู่นี่
ได้ได้ได้
ก็เดี๋ยวน้ำพยาบาลดิเอาน้ำจีกิ้งได้เงิน
มากับเจ๊คิงเลย
ถ้าเอาเงินสดก็จะเตรียมเงินสดถ้าเป็นเงินโอนก็จะเตรียมเงิน
โอน
โอนก็ได้ครับ โอนก็ได้
ดีกว่าไม่ต้องไปถือหรอก
โอนได้ได้ครับ ได้หมดเลย
ถ้าเอาเงินสด
หือ
เออ
เสียงหือ
เออพอดีอะไรนะ เดินมานั่งรอน้องอยู่ข้างหน้า แล้วพี่คนนั้นน่ะว่าช่วยยกน้ำหน่อยเอาเลยเอายกน้ำยกมา แล้วก็จ้าเอ๋เห็นข้าวพอดีเลย โอ้ยโชคดีเลยเพราะว่าไปงานกินแต่ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวขายมีขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
ไม่อยู่ท้อง
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอร่อยน่าอร่อยมากเลยเนี่ย
ไม่อยู่ท้องหรอกจ้ะ
นี่นะพริกน้ำปลา
นี่จ้ะ
แล้วก็ผัดหน่อไม้นี่ไม่ได้กินนานมาก
ผัดหน่อ ผัดพริกจ้ะนี่
แล้วก็ไข่เจียวหอมๆอร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ
ดูเลยไม่
ครับ
ไม่อร่อยเลยเห็นไหมเนี่ยเขาบอกไม่พูดไม่ออกเลย
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
พูดดีๆนี่ไหมเจ๊เจ๊เจ๊บอกอร่อยไหม
ไม่อร่อยค่ะ
ไม่อร่อยลองดู
ถ้าไม่เดินมาก็ไม่รู้เนี่ยอ๋อส้มตำด้วย
เดี๋ยวส้มตำให้
โอ้ยตายละ
มาทานไม่ต้องไปทานหรอกข้าวกล่อง
ใช่ครับกินอยู่นี่ดีกว่า
ขอบคุณแค่ไหนเขามารับไก่ไปอยู่ดี
ไปอยู่เต็มจะไม่ให้ไหม
อ๋อ
หิวแล้วเนี่ยหิวแล้วเนี่ย
ปกติ
ว่าตอนนี้แม่ครัวคนประทัดเกียรติเอาไปส่งหรอว่าแม่
เออ
เฮ้ยเอาไปส่งตั้งนานแล้วอันนั้นที่จะทำ
มีส้มตำให้กินด้วยโอ้ยโชคดีจังเลย
มา
นี่จองไว้กี่เดือนครับเนี่ยจองหมอลำไว้กี่เดือน
ถ้าเดือนท่องก็ไปจองมานับโดนหรือนี่เนาะ
ฮะ
หลายเดือนแล้ว
โอ้โชคดีเนาะ
จ้า
โชคดีที่ได้เนาะ
ต้องไปตั้งที่ไหน แต่ว่าบ่ได้โดนอัน
ที่จริงอ่ะจะจองใส่กฐินนะทั้งสองกอง10 11ไม่เจอ18
อืม
แล้วเอามาใส่อีก
19ก็ไม่เจอแต่ทำไมมาเจอ14มันหลายล็อกจังเลย
อืม แล้วมีถ้าไม่ได้จริงๆมีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวงสอง ราคา220,000 250,000ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
อ๋อ
แล้วเปิดฤดูกาลปีหน้าวันที่31สิงหา
เอามาเปิดให้แม่ดูฟรีก่อน
เนาะ
มีช็อต
ได้ไหม
เดี๋ยวให้
อ๋อถ้าไม่ได้อันหนึ่งก็คณะหนึ่งก็คณะ
ฟรีก่อนได้ไหม
ใช่คณะเล็กคณะสอง
หนึ่ง
มาเปิดวัดอาจารย์นี่ได้
คณะสองเหรอ
ใช่
ไหม
อ๋อ
ใช่
ถ้าอยากดังนะถ้าอยากดังมากๆมาเปิดที่วัดอาจารย์ต้อมเลยนะ
ฝากกับเป็น โอ้อันนี้วัดอะไรนะแม่
วัดท่าสะแบง
นี่แหละท่าสะแบงเหมือนกันนี่แหละ
วัดอ๋อเหรอ
จ้า
ตายแล้วทำไมผม
วัดท่าสะแบงนะอย่าตกสิอย่าตก
ทำไมเจ้าไม่รู้เหรอว่าวัดท่าสะแบงนี่
คือ ผม
วงค่ะ
ผมเพิ่งมาเดินสายกับสาวน้อยไงผมส่วนใหญ่ผมจะอยู่กรุงเทพไงเนี่ยผมเพิ่งขับรถมาอีสานแบบ
อ๋อเหรอ เพิ่งมาใช่ไหม
จริงๆจังๆมาจริงๆจังๆเนี่ยได้ประมาณ
แล้วเดินดูรอบวัดหรือยัง
เนี่ยเพิ่งจะเดินเนี่ยครับ
เนี่ย
เพิ่งจะเดิน
เพิ่งจะเดินนะ
มาแต่ขอนแก่นมาบ่อยไหม
ผมเพิ่งมาไม่ถึงปีเองครับ
แต่ที่จริงนะสาวน้อยอยู่ขอนแก่นเข้ามาบ่อยนะ
มาเพิ่งหนึ่งปี ใช่ใช่
แล้วน้อยเพชรบ้านแพง
ก็เพิ่งจะมาเดินสายกับสาวน้อย
เมื่อกี้นะอุ๋งอิงเพิ่งขึ้นไป
อ๋อ
นี่อุ๋งอิง
อุ๋งอิง
นี่อุ๋งอิง
อาจารย์ก็อุ๋งอิงขึ้นมาโอ้ย
<laughs> เดี๋ยว
ใจแกล้งเฉยๆใจแกล้งเฉยๆขึ้นมาเว้ย
เออ เดี๋ยวผมไปบอกน้องก่อนว่าพี่รออยู่ห้องครัวนะ
มาเลย
เดี๋ยวบอกน้องก่อน
มาเลยถ้ามารอกินข้าวกล่องกับข้าวก็ขึ้นมา
<laughs> เดี๋ยวผมไปบอกแซมก่อนนะครับว่าเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน
ไปกับอิ่มเหรอ
อ๋อเดี๋ยวมากินครับเดี๋ยวบอกน้องก่อน เดี๋ยวบอกน้องก่อน เดี๋ยวมากินส้มตำแป๊บ <laughs> พ่อ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ฮะไปกินข้าวก่อนได้นะเนี่ย <laughs> แซม พี่รออยู่ห้องครัวนะ ห้องครัวเนี่ย เออมา นี่พ่อผมมาแล้วนี่พ่อพญาผม มา
อายุอยู่เต็มน้ำมูกระจางเด้อค่ะเด้อฉันอยู่ขั้วเสมอฉัน
มีไข่เจียวนะครับ
เต็มเด้อค่ะเด้อบ่ได้ยาไปหาผู้ใดพ้อง เสียใจค่ะเหลือสองคนอยู่นี่เฮ็ดที่ยังกระดาษนี่นะจ๊ะจานนะ
ใช่ครับขอบคุณครับ นี่พ่อ
บ่ได้ไปใส่ดอกเสียใจเด้อกันที่พ่อฉัน
มาเจอได้ไหม
ก้นครัวเลยค่ะ
นี่ ข้าวอยู่นี่พ่อ
หากินรถเขากล้องน้ำกระเจ้า
มาจ้าเอ๋พอดีเลย
เฮ็ดออกไปให้อยู่น่ะ เออให้กระเจ้าเฮ็ดไปให้กินนั่นล่ะหากินกระเจ้าแหละอยู่หันล่ะเจ้าก็อยู่หันล่ะเขากล้องอยู่หันล่ะ จ้า มาผู้ใดสิกินก็มาบัดนี้
อ่า
นี่นะ จานนั่นหม้อข้าวนะจ๊ะเดี๋ยวกำลังส้มตำให้
ใช่เห็นไหม
ไม่อร่อยก็กินนะจ๊ะ
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ไม่ต้องกิน
จะแดกได้ก็แดกไปเลย
ทำไมพูดเพราะจังเลย
อ๋อแล้วจะให้พูดยังไงเนาะ ก็พูดมายังก็ตามเลยสิ ใช่ไหมลูก
ใช่
มีแต่มะเหงกนะ ไม่มีมะนาว มีแต่มะเหงกกับมะเขือเทศ
เอาแบบกินแบบให้โล่งเลยอ่ะ
ไม่ตำเผ็ดนะ
เออ
ชอบเผ็ดชอบพริก
ไหนแซมเหรอ แซม แซม อ๋อยังไม่เสร็จ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ที่ผมชอบไข่เจียวกับพริกน้ำปลา พออาทิตย์อร่อยไหมครับ
ยังไม่กินเลย
<laughs> นึกว่าจะไม่เล่นกับผมละ
อ้าวส้มต
ขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับ
ำว่ากินพุ่นจะกินในครัวนี่แหละ
อ่า
ก้นครัวด้วยกันนี่แหละ เอาเก้าอี้เราไม่มีเอามานู่นเก้าอี้อยู่นู่น
ได้ครับแม่ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับแม่
กินมันถึงกินได้เยอะ เอา เอาลูกนะ
ขอบคุณมากนะคุณแม่
จ้ะจ้ะ
ครับครับ
กินกินให้อิ่ม
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ